องขี้กะตา คนหัวใจสลาย รู้วันตายไปเมื่อแม่ เพื่อใจร้ายบ่สางสา ยังหักเธอทอฟังสัญญา เก่า บ่เคยลืม ยืมเงินเขาเตรียมโรงต่อเติมนอเสริมบ้าน เป็นวิมานหลังน้อย คอยคนมาสนหุ่ม เจ้าของช่อกุหลาบขาว หนีไปกับสายลม ทนระทมอยู่บ้าน วิมานน้อย ไผ่จอยโซ โอ้ยเดแฟนโอ้ย โอ้โอ้ โน แฟนอา สวัสดีครับ กุหลาบสีขาวถึงคราวแห้งเศร้าเขาจึงจากนาไม่ลาสักคำโอ้สาริกาทำไมใจดำกุหลาบเจ็บช้ำทั้งช่อ รอเธอ ลาถิ่นดงดอนทิ้งทวนเข้ากรุงสลัดผ้าถุงใส่ยีนแรงเลอ เป็นสาวโรงงานคือคนมีเบอร์นั่งเหม่อเฝ้ารอเจ้าของช่อกุหลาบขาว โอ้ยเดโนรอเมื่อเกือนเดือนลงเป็นปีบ่มีเขาขึ้นมาดังสัญญาใบไปมีนาหรือเป็นดาราลืมบันลืมซองแล้วว่าคนนี้มีเศรษฐียกยอกย่อไปใส่กงกงจะเกมีเจ้าอยู่ดีบ่มีเธอคือหลังหนังหอยก้อยแก่ หากมีเวลามาเยี่ยมปนาหน่อยน้องคนดีแสงเทียนริบรีจะดับปูบลงถ้าไม่มีเธอที่มันบรรณาจอกุหลาบขาวรอเธอเสมอของจอกุหลาบน้ำตาเล็เป่าคิดถึงเธอเจ้าของกุหลาบ หวนคืนบรรณามาพร้อมสัญญานาสารปูตาบนบานสัญญาบนฟ้ากระนองเราสองตรงกรากุหลาบเขาเจ้าใจเราวันหัวรู้ไหมกุหลาบตอนนี้ไปยังมีใครบ้างสัญญาสาบานหน้าศาลปู่ตา ลืมสัญญาไม่ว่ารัก ไอ้ความฝันนั้นเป็นอดีตกุหลาบรู้ไหมใครเจ็บหนักรักเป็นพิษเดินตามทางดินปรุงจนขีดลิขิตชีวิ คนใจสลาย อ้าว ผมใจแท้กับเจ้าบ่แก่ขึ้นมันมาลำเจ้าลืมควันกุหลาบเก่าเป็นดำคนรอตอกช้ำตอกช้ำตับเขาคงสงเจ้าของกุหลาบสารนุมุโก มุโกบ่โหตรงคงตายห้องสลายน้ำลมคมใจลืมเจ้า คมใจ เกียรติน้ำเจ้า ขอเสียงพี่น้องหน้าเวทีนะครับ แดนเซอร์เสียงดังๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณเสียงปรบมือจากพี่จากน้องเอาฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงซาซานะครับผมเดี๋ยวจังทักทายพี่น้องอย่างเป็นทางการเนาะสักกะว่าหนาหนาวครับอาจารย์ ส่งมอบความสุขความบันเทิงให้กับ เค เอฟ ซี ที่ขาฟู สักกะบาหน้าหนาวสาวลวงโล ลืมแล้วบ่ฟักแดงแกงขัวหนู บ่าวหนองบัวยังรอขอฟื้นฟู โอ้ยรับหนูขึ้นอ่องมาต้องสากวา
สวดสวดสักบาทหนึ่งครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ไผปรบมือถึกเลขงวดสิมาเด้อ
ไผตบมือให้ถึงเลขมือฮื้อนี่ละครับหลังจากสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดวงแล้วขอให้ถึงเลขขอให้ลำขอให้รวยขอให้ถือหวยกันสุขขู่สุขคนเด้อเอาขอเสียงคนสิมามือวันที่สามสิบเอ็ดนะ
มืออื่นมืออื่น
แม่นบ่เนาะมาบ่เนาะ
ครับ อันผู้ห้องนี่บ่มาเด้เพราะว่ามือนี้ได้เบิ่งคักแล้ว <laughs> มืออื่นก็เลยว่าบ่มาว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้า
มาแน่ครับมาเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน
ครับ
สั่งสรรค์ผลงานให้คนรู้จักว่าบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัย
เป็นไดพอ
สาวหน่อย เพชรบ้านแพง
ครับ
สาวหน่อยลำเพลินโชว์
ครับผม
สั่งชื่อเสียงให้กับพี่น้องชาวบ้านแพงครับ
โดยเฉพาะปีนี้
โดยเฉพาะปีนี้
นะครับโดยการบริหารงานของบอสโจ
ครับผม
สนุชและก็เฮียหน่อยนะครับก่อนอื่นเลยทอปธนาชัยต้องขอกราบขอบพระคุณโอกาสอันสำคัญนี้
ครับ
นะครับผมของบอสโจพี่ชายนะครับผมสนุชและก็เฮียหน่อย
ครับ
ที่ให้โอกาสได้ทอปธนาชัยได้มีโอกาสมาสร้างสรรค์ผลงาน
แม่
ด้านหน้าเวทีนะครับมาลองมาล่ำสร้างสรรค์ความสุขความมนต์เซนถือว่าเป็นโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ของทอปธนาชัย
อืม แม่ ครับ
ขึ้นมาย่ำใดก็ตื่นเต้นย่ำนั้นพอ
ดีอกดีใจหลาย
ครับ
ได้สืบสานผลงานต่อจากคุณพ่อเฮา
ครับผม
ครับผมบ่ว่าสิเป็นคุณพ่อสงกรานต์คุณแม่สุภาพเพิ่นก่อร่างสร้างโตมาครับให้คนรุ่นหลังคนรุ่นใหม่ได้จันรงครับวัฒนธรรมหมอลำเพลิน
ครับ ครับ
ให้อยู่คู่พี่คู่น้องคู่คนอีสาน เพราะฉะนั้นฝากไปยัง เอฟ ซี แฟนๆครับผมมาเบิ่งการแสดงมื้อนี้แล้ว ฝากในเด้อครับผมฝากโฆษณาฝากเอิญพี่เอิญน้องเอิญหมู่เอิญพวกมืออื่นมาเบิ่งความยิ่งใหญ่อลังการ
พอกันอย่างแน่นอนกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องให้กำลังใจและก็ให้โอกาสกับท๊อป
ครับผม
ธนาชัยพร้อมด้วยทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกๆชีวิตนะครับได้สั่งสรรค์ผลงานได้สั่งสรรค์สิ่งดีๆฝากตอนพี่ๆน้องๆที่ฮักที่แพงพี่น้องเมตตาดมโจพี่น้องเมตตาเฮียหน่อยพี่น้องเมตตาซอนุชก็อย่าลืมหักสาวน้อยลำเพลินโชว์นำเนเด้อพี่น้องฝากไปอีกหนึ่งหนึ่งคณะในอ้อมใจของพี่ของน้อง
แม่ ครับผม หนึ่ง ครับผมบอกว่าสิเป็นสาวน้อยเริ่มพุทโช
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม
ศิลปินของพี่น้องชาวแพงสั่งสื่อเสียงสั่งผลงานในกับพี่กับน้องได้รู้จักกันทั่วประเทศและทั่วโลกครับมื้อนี้เขามีศิลปินรับเชิญ
เอามีอีกบ่มื้อนี้
มีศิลปินรับเชิญได้มื้อนี้
มีผู้ใดแน่ล่ะพ่อ
โอ้ยมื้อนี้มีหลายคู่แล้วคนมืออื่นมาพ่อพี่พ่อน้องแน่นอน
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงมาแน่นอนครับมาสัมผัสกับศิลปินนักร้องสาวกตัญญูครับ
ครับ ปะปานนั่นเลยจ้ะ
ว้ายว่าเป็นศิลปินธรรมดาเด้
มาบอกไปแต่อยากเห็นแท้
ศิลปินนักร้องสาวกตัญญูครับมืออื่นนี่มาพอพี่พอน้องแน่นอนครับสำหรับมือนี้สารงานแทนก่อน
ครับ เอามือนี้เอาตัวแทนก่อน
เอาตัวแทนก่อน
มืออื่นยังพอตัวจริง
เอาตัวจริง
ครับ
ครับมืออื่นเอาตัวจริงอ่ะส่งความสุขที่